สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็นำเสนอตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ซึ่งเขาปล่อยมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแค่ตัวเลขเนาะ ทุกตัวเลขทุกสำนักมีเข้ามีหลุดนะคะ ความฝันก็คือความฝันเนาะ บางคนบางครั้งก็ฝันแม่นบางครั้งก็ไม่ออกนะคะ ซึ่งการลงทุนมีการเสี่ยงมากเลยนะคะสำนักไหนตรงกับเลขตัวเองแล้วค่อยซื้อนะคะ แต่ที่แน่ๆขอแนะนำเลยนะคะของเจ๊ฟองเบียร์งวดที่แล้วก็เข้าเม็ดเดียวนะคะแปดห้าห้าแปดเนาะซึ่งงวดนี้ก็ปล่อยมาแล้ว เราไม่ถ้าเรางบน้อยเราซื้อตามชุดนี้ก็ได้นะคะ ของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ จ่ายครึ่งก็ก็ยังดีนะคะ ดีกว่าไม่ได้ตังค์เลยเนาะงวดที่แล้วเอสก็เสียดายนะคะ ยังเสียดายไม่หายนะคะแปดห้าห้าแปดจ่ายครึ่งก็น่าจะเอานะคะ แต่ไม่เอาเนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ดวงวาสนาของเราด้วยเนาะมีโชคแบบไหนยังไงก็ก็ถูกนะคะ นี่นะคะเลขของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ฟันที่ห้าหรือเด่นห้านะคะ ก็มีห้าสองห้าสามห้าหกค่ะ เม็ดเดียวห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ดูจากช่องใหญ่ๆเนาะแล้วก็เอามานำเสนอเผื่อให้นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ อาจารย์ไม้เอกนะคะ งวดที่แล้วก็หลุดเนาะเข้าตัวตัวรูดนะคะ งวดนี้ก็ฟันที่เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็ห้าสาม ห้าเก้าค่ะ สามตัวมีสามชุด ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสามเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด เม็ดเดียว สามห้าเจ็ด อัดหนัก เจ็ดแปด ห้าเจ็ดค่ะ เลขธูปปู่อื้อลือนะคะ ที่ไปบวงสรวงเมื่อวานนะคะ ได้ สามเจ็ดสามค่ะ ซึ่งเลขนี้จะตรงกันหลายสำนักเลยนะคะ ดังมากเลยนะคะ ลูกพี่มีเซนส์แล้วก็มาชนกับเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็หลายๆปู่ด้วยนะคะ ไปหาลอตเตอรี่พอทันนะคะ ต้องรีบจัดวันนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเจ๊นุกค่ะเด่นที่ห้านะคะเด่นที่ห้าเหมือนของ เจ๊ฟองเบียร์นะคะ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดสามห้าค่ะ เม็ดเดียวเจ็ดสามห้าค่ะ เจ็ดสามห้าเม็ดเดียว เดียวกันกับอาจารย์ไม้เอกเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ คนฝัน คน ฝันเห็นเลขลอยนะคะคนนี้เขาไม่ค่อยเขาไม่เคยซื้อหวยนะคะ จากช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนนะคะ ฝันเห็นเลขลอยมาตัวแดงๆเลยนะคะแดงจึงคืงเลยนะคะ เม็ดเดียวค่ะห้าสามกลับด้วยนะคะสามห้าด้วยค่ะ ถึงจ่ายครึ่งก็ หาไว้เลยนะคะ เจ็ดก็ว่าจะซื้อเหมือนกันเลยนะคะงวดนี้ จ่ายครึ่งก็เอาเนาะ เราโค้งสุดท้ายอีกน้องกรฝันแม่นค่ะน้องคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะฝันแม่นมากนะคะ งวดนี้ฝันว่า พ่อเขาตายนะคะ อายุของพ่อหกห้าย่างหกหกค่ะพศสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะบ้านเลขที่ห้าศูนย์ฝันสองได้กุ้งตัวใหญ่กุ้งกลายมา ได้ปลาเป็นตัวใหญ่และกลายเป็นกุ้งนะคะตีเป็น แปดเก้า แปดเก้าเก้าแปดเนาะ อายุของพ่อของน้องกรหกห้าระวังเก้าห้าด้วยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ช่องเคยอีสานใต้ค่ะ น้องจอยฝันแม่นค่ะ น้องจอยฝันว่าพ่อแม่ที่เสียไปแล้วนะคะพาไปซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อผ้านะคะและในกระเป๋ากางเกง พบว่ามีเงินทองและแหวนเพชรอยู่ในกระเป๋านะคะแล้วพ่อแม่ก็บอกว่าเอาไปเลย เจอแล้วเขาคงให้เรานั่นแหละให้เอาไปเลยซึ่งในกระเป๋าก็มีบัตร เอ ที เอ็ม และมีเงินอยู่สิบห้าบาท รหัสบัตร เอ ที เอ็ม มีอยู่หกตัวนะคะ น่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะก็ลองพิจารณานะคะ สองสี่สี่แปดแปดหกตัดเล่นเนาะก็ตรงกับเลขเรือเลขดังด้วยนะคะสองสี่สี่ แปดแปดหก ตัดเล่นด้วยค่ะ แล้วเงินสิบห้าบาทนะคะ เงินสิบห้าบาทค่ะ แอดชอบที่สิบห้าบาทนะคะ เม็ดเดียวง่ายดีเนาะ ช่องเขยอีสานใต้ค่ะ น้องจอยฝันแม่นค่ะ ฝันดีมากนะคะ น้องคนนี้งวดนี้ พระอาจารย์เตี้ยค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ หลังจากหายไปหลายงวดนะคะพบปู่ไปปฏิบัติธรรมเนาะ กุมารดำมาบอกเลข เม็ดเดียวแปด ขอโทษค่ะ ศูนย์สี่แปด ศูนย์แปดสี่ค่ะ ตัดเล่นด้วยนะคะ แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์แปดค่ะ เบาผิดดีดีพี่น้องจ๋า จากช่องบ่าวเอ็มนะคะ ปูฤาษีฟ้าค่ะ เลขน้ำตาเทียนนะคะ ห้าสามเจ็ด ห้าสามเจ็ดเม็ดเดียว ตัดเล่นสามเจ็ดแปดเจ็ด ห้าเจ็ดห้าสามนะคะ ส่วนแปดเจ็ดนี้เสียงร้อง มีเสียงร้องบอกนะคะว่าแปดเจ็ดนะคะ ส่วนล่างภูมิเจ้าที่บอกล่างสามเก้าค่ะ อาจจะเป็นสามหกด้วยกันนะคะ กันที่สามหกด้วยค่ะ พิจารณาและตัดเองเลยนะคะ จากช่องบ่าวเอ็มค่ะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากนะคะ ชื่นชอบชุดไหนชื่นชอบไหนเราค่อยเอานะคะ จะซื้อเลขอั้นก็ ในกี่ตัวก็ซื้อได้นะคะ ถ้าชื่นชอบแล้วก็จัดไปเลยนะคะ จ่ายครึ่งดีกว่าไม่ได้เนาะ แอดคนหนึ่งก็ถ้าเลขจ่ายครึ่งแอดก็ไม่ค่อยจะซื้อแล้วนะคะ เห็นเลขลอยตัวแดงๆค่ะ ห้าสามค่ะ ดังที่สุดตอนนี้ก็เจ็ดสามห้าแปดห้าสามจานไม้เอกค่ะ เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ งบน้อยจัดชุดนี้ไปเลยนะคะสำหรับ แต่ทางทีนี้ก็แล้วแต่เนาะบางทีเลขดังไม่ออกก็ก็มีนะคะงวดที่แล้วก็ออกให้เห็นแล้วเนาะเลขดังมากห้าแปดลองพิจารณาเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ